เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ LASWIM Salt Chlorinator EC Series EC12 12 กรัมต่อชั่วโมง Power Supply เรามาดูวิธีการติดตั้งที่แสนจะง่ายได้ครับ ตัวนี้เป็นท่อที่มาจากปั๊มจากถังกรองนะครับ ทางด้านเข้านะครับ Input Output ครับ ต่อวาล์ว3ตัวแบบนี้ครับ เป็นท่อบายพาสด้านล่าง Power Supply ครับ ติดตั้งง่ายดายมากที่สุดครับ เรามาดูการติดตั้งรวมนะครับ นี่คือท่อทั้งน้ำดูดครับ ดูดน้ำมาจากสระก็เข้าปั๊มครับ ผ่านเช็ควาล์วนะครับ ผ่านถังกรอง กรองเสร็จนะครับก็นะครับมาเข้าเครื่องเกลือ จากเครื่องเกลือเสร็จก็เป็นท่อเข้าสระครับ